สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมอีกแล้วนะครับนาย Double X นะครับอยู่กับผมอีกแล้วนะครับนาย Double X นะครับคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาปั้นนะครับลูกรักของผมอีกตัวนั่นก็คือเจ้าไมกี้นั่นเองนะครับให้ขึ้นเป็น อ่าเวล Ultra Max นะครับสองร้อยสี่สิบนะครับก็ตอนนี้ผมมีกบใส่ไปสิบเก้าตัวแล้วเนาะแล้วก็ผมมีกบอีกตัวหนึ่งพอดีเลยนะครับได้มาจากด่านวิ่งนะครับ <laughs> สองล้านแต้มนะครับมันก็จะได้กบนะโอเคผมขอยัดพวกเอ่อนี่ฮะใช้เจ็ดดาวได้ไหมเจ็ดดาวโอเคสองร้อยสี่สิบพอดีเลยนะครับ มาแล้วพอเป็น Ultra Max นะครับผมก็จะทำขึ้น Hyper Max เลยนะครับเพราะว่าความเก่งของไมกี้เนี่ยผมไม่ได้ปั้นมันเพราะว่า skill แรงหรือว่าอะไรอย่างนี้นะผมไม่ได้สนใจ skill มันเลยนะครับผมสนใจแบบ อ่าผมสนใจ skill มันแต่ผมสนใจความสามารถมันมากกว่านะก็คือการหยุดปฏิบัติการชั่วคราวนั่นเองนะครับโอ้โหแล้วไม่พอด้วยไงเดี๋ยวขอไปใส่เพิ่มพอไหมสี่ตัว สี่ตัวมันพอไหมว่าน่าจะพอนะแต่ผมขอแบบขอดูก่อนขอไปดูก่อนจำไม่ได้แล้วนะ พอไหมไม่เอ้ยขาดป้าคาร่าตัวหนึ่งป้าคาร่าอ่าป้าคาร่าอยู่ด้วยโอเคผมจัดเลยดีกว่าระดับยากมากเลยครับ แล้วก็จัดทีมไฟไปเรียบร้อยเอาเพื่อนไปด้วยครับ เราจะได้แบบจบเกมแบบรวดเร็ว มาไปเลยครับสั่งแบบรวดเร็วแล้วก็วางเพื่อนลงไปโอ้โหแล้วเพื่อนเป็นเซซย่าแล้วก็เป็นอะไรนะ เป็นตัว ตัวยิงไฟมันชื่ออะไรนะผมลืมแล้วแต่บอกเลยว่าแรงนะครับตัวนี้มันชื่อเอ่อช่างช่างมันแล้วกันนะ <laughs> โอเคไหวอยู่โอ้โหตรงนี้เลือดครึ่งหลอดแล้วบอสมาไอกระต่ายอย่ามายิงบ้านผมโดนปืนใหญ่เซลลี่อัดบ้านไปอัดบ้านอะไรเลยเฮ้ยอัดหน้า แล้วแบบโดนแก๊สลมควันรัวๆเลยเฮ้ยไม่ใช่แก๊สดิคาเฟอีนนะครับ อุ้ยเลือดด้านหน้าผมตายหมดเลย เอ้ยแก๊สแก๊สถูกแล้วคาเฟอีนเลยเฮ้ยคาเฟอีนมันอันนั้นมันธาตุน้ำเอ้ยธาตุธาตุไฟหรือเปล่า ใส่เข้าไปครับใส่เข้าไปยิงขีปนาวุธแป้งอ้าวไอกระต่ายตายแล้วป้าเหลือป้าตัวเดียวแล้วตายสักทีเถอะ ป้าคาร่าคาร่าตายยิงขีปนาวุธอัดเข้าไปโอเคเหลือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์เหลือศูนย์โอเค ระดับยากมากก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับอืมเล่นมาเยอะแล้วระดับระดับนี้ใครเขาก็เล่นสบายๆกันแล้วนะถ้าเล่นมาสักระยะหนึ่งนะครับได้คาร่าโอเคได้มาสองตัวนะครับ ถือว่าเหลือๆในการปั้นไมกี้ขึ้น Hyper Max นะเดี๋ยวเราไปอัปเกรดใส่ไมกี้ดีกว่านะ ผสมเข้าไปครับท่านผู้ชม โอเคใส่เข้าไป คือบางทีถ้าท่านผู้ชมไม่อยากไปหาป้าคาร่าใหม่อะไรเงี้ยบางทีแบบเร่งด่วนก็ใส่กบแดงยัดเข้าไปให้แบบพวกตัวจุติได้นะมันก็จะคิดคิดเป็นค่า P เหมือนกันโอเคไออย่างเงี้ย ผมไม่สนใจแล้วผมก็กดไปเลยแล้วกันนะแต่ถ้าบางคนก็อาจจะทำให้แบบเป็นเหลือๆไว้สักหนึ่งตัวจะได้ไม่ต้องไปหาใหม่อะไรอย่างงี้นะโอเค ตอนนี้เราก็เอาไมกี้ขึ้น Hyper Max เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็บอกเลยมีความสามารถในการหยุดออกปฏิบัติการชั่วคราวก็คือเอามา combo แล้วก็อันนี้ก็คือจะมีความสามารถที่มากขึ้นนะครับก็เป็นการ buff เพิ่มมากขึ้นนะ ก็แต่ผมสนใจแค่หยุดปฏิบัติการชั่วคราวนะเอาจริงๆนะท่านผู้ชมเพราะว่ามัน combo กับเอเลนแล้วก็เอลิสนะครับ นะการปล่อยตัวก็ปล่อยที่ หกจุดห้า วินาทีนะครับจาก อ่า hyper hyper หกจุดห้า นะครับ ultra สี่จุดห้า นะครับมาเดี๋ยวเราเอามาลองเล่น PvP ดีกว่า โอ้โหแล้วทีมแรกที่เราต้องเจอเฟรินเฟรินเมกุมินเออเมกุมินผมลืมชื่อมันนะ เฟรินเฟรุนเฟรุนมันชื่อเฟรุนหรือเฟรินวะช่างแม่งแล้วกันนะ <laughs> แต่เกียร์เขาไม่ไหวอยู่โอเค ผมลืมบอกไปว่าผมปั้นบาวล็อกขึ้น hyper max แล้วนะครับก็เอามาแทนไม่ได้เอาแทนเลยนี่เขาเรียกว่าเอามาอ่าแบบใช้แบบแบกแทนโพไซดอนนะโพไซดอนก็ขยับไปทีม B นะครับ โอเคผมกดแบบไม่กดคูณสองแล้วกันนะมันจะได้ควบคุมสถานการณ์ได้อยู่โอ้โหแล้วโพไซดอนผมจิ้มอุ้ยแล้วโดนอะไรวะนั่นน่ะโอ้โห ฟีเลนเกี้ยงเลยนะฟีเลนล่วงเลยนะครับ แล้วเอเลนโอ้โหคลิปนี้กูมากูมาแบบมารีวิวมาโชว์แบบไมกี้หรือว่ามาโชว์เอเลนวะ <laughs> ทำไมมันข้ามติดดีจังเลยล่ะเอเลนอะ ยิงขีปนาวุธอาน่าไปโอ้โหแล้วมันแช่มาแล้วผมก็โล่เลยสิครับรออะไร โหแล้วฝั่งนั้นเป็นลีโอนาร์ดบินด้วยโอเคหมากลูกผมน่าจะแบบแค่แค่ทิมไปก็พอแล้วผมไม่หวังตายอยู่แล้วครับ <laughs> โอ้แล้วเอเลนมันโดดรัวๆเลยเฮ้ยแล้วไมกี้ผมเตะโชว์หน่อยคือเอฟเฟกต์ไมกี้มันไม่ได้อลังการเท่าเอเลนนะครับคือไมกี้มันก็แค่แบบวิ่งเข้าไปเตะนะเราอาจจะไม่ได้มองเห็นไมกี้ถ้าคนไม่ได้โฟกัสได้ดีจะไม่ได้มองเห็นไมกี้มันเข้าไปเตะอะไรเลยเพราะเอฟเฟกต์มันไม่ได้แบบ หรูหราฟู่ฟ้าเหมือนเอเลนเอเลนไออย่างเงี้ยเห็นไททันโดดไปโดดไปแม่งก็รู้แล้วว่าเอเลนแม่งทำงานดีนะครับ แต่ไมกี้มันแบบมันก็แค่เตะเตะท่านผู้ชมนะครับแต่ก็คือมันมันเก่งตรงที่ว่ามัน combo ความสามารถเนาะอันนี้แล้วก็ยัดบ้านเรียบร้อยแล้วไงแล้วแทงเข้าไปหมากรุก แล้วเอเลนโอ้โหโดดย่ำบ้าน <laughs> โดดย่ำบ้านขนาดนั้นชนะไปเถอะนะครับอืม ก็เกมนี้ก็ชิวๆนะครับคือฝั่งนู้นมันไม่ได้กีไม่ได้มีแบบเกียร์โดนร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรหลายตัวขนาดนั้นนะผมก็ไหวนะครับ โอเคชนะไปหนึ่งเกมละ เกมต่อไป เรามาดูโอ้โห เขาจะมีแบบอุปกรณ์ช่วย support เยอะนะแต่ไม่มีแบบคือผมไม่ได้กลัวอุปกรณ์ที่แบบ support เยอะนะแบบพวกแบบหลบเยอะอะไรเงี้ยผมไม่กลัวนะผมกลัวแค่แบบอัตราโดนแน่นอนอ่ะเออเนี่ยซึ่งทีมเขาเนี่ยไม่มีโดนแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์สักอันเลยผมก็ใส่เลยครับไม่ต้องหวั่นไม่ต้องหวั่นครับอืมผมก็ใส่ไปเลยอย่าไปกลัวนะท่านผู้ชม โอเคครับทีมผมแทบจะชมพูทั้งทีมแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้าผมเอาเอลซ่าเป็นชมพูด้วยแล้วกันนะครับเป็น hyper ทั้งทีมไปเลยแต่เหลือหมากรุกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวบินตัวบินเกินไปหรือเปล่ามันจะมาชิดหน้าบ้านผมแล้วเออหมากรุกทิมเรียบร้อยเฮ้ยมันยังไม่ไปอีกเดี๋ยวเออโอเคไปแล้วไปแล้วไปแล้ว <laughs> โอ้บาวยมทูตมันค้ำดีจังว่ะ มาเลยแล้วเอเลนผมซัดเข้าไปโดดข้ามเข้าไปหนึ่งทีแล้วบาวไก่ทองโดนล้วงแล้วตอนนี้แล้วมันกดแข็งมาแล้วผมกดโลสวนแล้วมีกลุ่มมันยืนไม่ได้มีกลุ่มมันเป็นเก้าดาวแล้วด้วยอ่ะแล้วเอเลนมันโดดเข้าไปยันบ้านฝั่งนู้นแล้วแล้วเอเลนผมมีฟื้นคืนชีพด้วยโอ้โหแล้วบ้านจะแตกแล้วแล้วบ้านโดนเอเลนเคาะเอายังไงเลมมันตีไม่ไปแล้วเลมแบบกระทบไม่ไปแล้วเลมเขาเรียกว่า skill ไม่ไปแล้ว โอเคจับแค่จับแช่จับระเบิดล้างบาง combo ล้างบาง ฝั่งนู้นเขากดโล่ไปแล้วเราก็ combo ล้างบางแล้วเราก็อัดบ้านไปหนึ่งทีเรียบร้อยครับอาคงอาควาโดนบ้าโอ้โหโดนขีปนาวุธยิงเรียบร้อยครับแต่ เป็นยังไงอะคือต้านทานไม่อยู่แล้วนะครับ <laughs> ยิ่งนี่ขนาดมีสามตัวนะครับศัตรูมันแบบมันยังพอแบบออกมาได้นะแต่ถ้ามีสักสักห้าตัวแล้วท่านผู้ชมไอ้ combo หยุดออกปฏิบัติการอ่ะมันจะศัตรูนี้แทบจะออกมาไม่ได้เลยนะครับ มีดาบในตำนานด้วยเพราะมันเป็นเอ่อ legend นะครับมันเป็นเลเวล L นะเอ้ยดาวินชีไม่ใส่ของอะไรวะเนี่ย แต่ไหวอยู่นะครับเขาไม่มีแบบโจมตีโดนแน่นอนนะโอเคมีแต่เกียร์เจ็ดดาวธรรมดานะครับมีแต่แบบอุปกรณ์ป้องกันชั้นเลิศนะแต่ไม่มีโจมตีโดนแน่นอนผมก็ไม่หวั่นอยู่แล้วนะครับ ไปเลย แล้วเปิดมาผมก็สั่งออกไปเลยครับ บาวร็อกผมโยกหัวจอกจอกจอก อุ้ยอุ้ยมันก๊อปโดด โอ้โห แล้วนี่ไงโดนใครไม่รู้ skill สัตว์ไป แล้วหายเป็นแถบ แล้วนี่ไงโดนโพไซดอนผมทิ่ม แล้วไมกี้ผมเตะ อ่า เรียบร้อย บาว บาวอโดบิสล่วงรัวๆ แล้วเอ็ดเวิร์ดมันเป็นตัวธาตุไม้มันจะมาสู้อะไรกับหมากรุกธาตุไฟอ่ะ ผมกดโล่ไปเลยเพราะว่าเขากดแข็งมาแล้วเราก็กดโล่สวนไปนะท่านผู้ชมนะ แล้วนี่ไง โอ้โหโพไซดอนผมมันทิ่มดีเกินบางทีอ่ะกดแข็งมาอย่างนี้แล้วผมก็จะ combo ไม่ไม่ไม่ดีกว่านะครับ เก็บเก็บไว้เก็บไว้เอาแต้มนะครับ อ่าแล้วไมกี้ผม buff รัวๆเลยไง แล้วก็เข้าไปเตะแบบปกปักปกปักปกปักแล้วมันพัดมาพัดกลับครับ พัดมาพัดกลับไม่โกง พอพัดเสร็จปุ๊บแล้วก็ยิงขีปนาวุธอัดอีนุยาชาเข้าไป กดเอเรนเข้ามาให้มันติดความสามารถ โอ้โห แล้วฝั่งนู้นมันยืนไม่อยู่แล้วไง ตัวอะไรออกมาก็โดนสตง stun ไมกี้มันเตะร่วงหมดนะครับ แล้วเอเลนผมมันค้ำดีจัดเอเลนมันใช้ได้ดีตลอดตั้งแต่มันเริ่มมาจนถึงตอนนี้นะครับ เรียบร้อยฮะเกมนี้ก็เก็บชัยชนะแบบชิวๆนะครับ ไหวอยู่แล้วนะถ้าผมผมแบบทีมผมกลัวแค่อย่างเดียวคือกลัวแบบแม่นยำร้อยเปอร์แบบโดนแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยผมผมไม่ชอบเลยนะครับ <laughs> ทีมผมมันแบบมันไม่ไหวนะครับ อ่าทีมนี้ เดี๋ยวผมต้องดูม็อบนะม็อบไม่ไม่ร้อยเปอร์นะครับ แล้วก็มีไอตัวนักเลงอ่าเคน เคนอึดมากนะ แบบเกียร์ก็ก็อึดอึดใช้ได้นะ แต่ผมเยลลี่สโตนไอไข่นี้มันโอ้โหโจมตีโดนแน่นอน แต่ไม่เป็นไรเขาใส่ตัวแทงนะครับ เรายังพอไหวอยู่โอ้ยตัวนี้ตัวอะไรวะเนี่ยพระเจ้าเอคูโบ เอคูโบ what the fuck <laughs> ตัวอะไรวะช่างมันแล้วกันนะครับ โอเค มา แล้วผมเริ่มเลยนะครับ ผมผมลืมบอกว่าผมยัดกบใส่ ยัดกบ hyper ใส่บาลล็อกไปสองตัวนะ ตอนนี้มีแค่สองตัวจริงๆนะผมหาได้แค่สองตัว เออไมกี้มันเตะเข้าไป ไม่โดนใครเลยแล้วโอ้โหโดนยูชาสับเอเลนเข้าไปค้ำแบบ แล้วตอนนี้อีนุยาชาสับมันมาอีกที แล้วตอนนี้ติดเอเลนแล้วโอ้โหเอเลนผมตายไปแล้วด้านหน้า แล้วตอนนี้ผมเอเลนผมกระโดดมาค้ำอีกรอบ กระโดดมาค้ำอีกที แล้วผมสั่งไมกี้เข้าไปแล้วไมกี้มันกระโดดเตะไม่โดนใครเลยโดนโดนไอตัวอ๋อโดนไอตัวผีนะครับโอ้แล้วมันแช่มาแล้วผมก็ นี่นี่ครับโลกลับไปเลยโอ้โหแล้วเอเลนผมมันโดดสามสี่ตัว แล้วไมกี้ผมเตะโชว์หน่อยอย่าให้เสียอย่าให้อย่าให้เสียหน้าลูกอย่าให้เสียหน้าอย่าให้เอเลนมันโชว์อยู่คนเดียวอ้าวมันกดโล่อย่างนี้ ผม combo ล้างบางไหมไม่ดีกว่านะพอดีว่าถ้าเราชิดบ้านเขาอย่างเงี้ยเออเราไม่ต้องกด combo ล้างบางก็ได้โอ้โหเขาพัดมา ผมก็พัดกลับสิครับรอไร โอ้โหแล้วมันยิงขีปนาวุธมาหน้าซิดเลยนะครับหน้าสั่นเลยแล้วยิงเข้าไปแล้วแช่ครับ combo ล้างบางอัดหน้าแล้วอินุยาชาผมสับเข้าไปโอ้โหแล้วอาดูบินมันติดดีเกินโลงศพเนี่ย คือบางทีไอ้โลงศพมันก็ปวดมากๆเลยนะครับเนี่ยแล้วเป็น combo เขาเรียกว่าไงอะ damage ต่อเนื่อง damage สะสมเรียบร้อยครับ ก็มันก็ combo ดีนะครับไมกี้ผมรู้สึกว่ามันก็เป็นตัวที่ไม่ได้ตก meta อะไรนะครับมันก็ยังใช้งานได้โหดอยู่นะครับ ก็ยิ่งจะมีความสามารถความสามารถในการหยุดหยุดออกปฏิบัติการชั่วคราวก็บอกเลยว่าอุ้ยชิวๆอุ้ยทีมนี้ทีมนี้ไหวหรือเปล่าวะ มีมีมังกรด้วยนะครับจากสลามจำไม่ได้แล้วจำชื่อไม่ได้แล้วไม่อันนี้ไม่ใช่โดนแน่นอนซิซิก้าบัตเจส พวกเอ่อไม่โดนแน่นอนโอเคโอเคมีตัวไม่ใส่ของด้วยมีฮิเมะด้วยมีอดัมด้วย โอ้โหมีทุกอย่างโอเคแต่เขาไม่มีโดนร้อยเปอร์นะครับเราน่าจะไหวอยู่ คือเอาอย่างนี้ดีกว่า ถ้าฝั่งนู้นไม่มีโดนร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ทีมผมไหวแน่นอนนะครับ แต่ยกเว้นแต่ว่าแบบบอทเขาจะโหดจริงๆ อันนั้นผมไม่ไหวนะครับ <laughs> มาเดี๋ยวแล้วฝั่งนู้นมันชิดบ้านผมอีกแล้วคือไม่เข้าใจว่าทีมผมทำไมมันวิ่งช้าเออแล้วนี่ไง คือมาชิดบ้านผมก็โดนสับหน้าเข้าไปก่อนหนึ่งที แล้วเอเลผมค้ำหน้าตอนนี้โหโดนยำส้นทีนเยอะแยะตะแปะขายไก่ ตอนนี้ผมสร้างกองทัพแล้ว แล้วตอนนี้ผมกดโล่สวนกลับไป แล้วเอเลผมโดดสามตัวพร้อมกันขยันโลก เอ้ยสนั่นโลกเฮ้ถูกแล้ว กดโล่อย่างนี้เชิงไม่ดีนะบอทนะ แล้วโดน combo แล้วมาเข้าไปแล้วยิงขีปนาวุธอัดเข้าไป บอกเลยว่าได้เปรียบโคตรๆแล้วตอนนี้ไมกี้ผมหายไปไหนแล้วผมมองไม่เห็นไมกี้ผมแล้ว <laughs> ไม่ผมมองไม่เห็นไมกี้ผมเลยจริงๆเนี่ยอ๋ออินุยชาวิ่งยัดบ้านเออมันต้องอย่างนี้ดิวะอินุยชาโอ้โหแต่วิ่งข้อเสียของการวิ่งยัดบ้านก็คือวิ่งยัดบ้านไปแล้วไม่มี buff นะครับวิ่งไปถึงปุ๊บ buff หาย buff อัตราหลบ buff เลือด buff เอ่อหลบหลีก buff ต้านทาน skill เลยเนี่ยหายโดน skill ไวขึ้นนะครับมันก็จะเสียทรงตรงที่เราวิ่งชิดบ้านเขานี่แหละนะครับ แต่ตรงนี้ไมกี้ผมเตะเข้าไปเตะอัดเข้าไปโอ้โหแล้วฝั่งนู้นมันยืนไม่ได้แล้วนะครับพวกอนุบงอนุบิสก็โดนเตะยัดหน้าเข้าไปเรียบร้อย ตอนนี้คือโคตร combo damage สะสมนะบาวล็อกมีกองทัพมีเป็นแสน โอ้โหโพไซดอนผมแทงไม่หวัดไม่หวั่นแต่นี่ก็ถือว่าเขายื้อได้นานอยู่นะคือทีมผมนี่มัน กองทัพเยอะขนาดนี้ยังนานดีขนาดนี้โอ้โห นานจะจัดนะถึงบอกเลยว่าฝั่งนู้นนี่หนามาก <laughs> แต่แนวหลังเขาแค่ยืนไม่ได้เฉยๆนะถ้าแนวหลังเขายืนได้ผมอาจจะร่วงก็ได้นะครับ เออแต่ผมขึ้นเพชรสามแล้วว่า โอ้โห โอเคถือว่าดีนะครับเป็นก้าวแรกของการขึ้นเพชรสามแต่ไม่ใช่ก้าวแรกหรอกมันขึ้นหลายรอบแล้วนะครับแต่มันก็ร่วงมาทุกรอบนะครับ <laughs> เพชรสามนี่มันเจอแต่แบบพวกอัตราการโจมตีโดนแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์นะพวกเกียร์โหดอะไรก็จะแบบแบบเริ่มเริ่มมีช่วงนี้แหละนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe นะเป็นกำลังใจต่อไปกันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ see you again next video นะครับสวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
I am the storm that is approaching.